ไม่ว่าคนในทีมของคุณจะชอบทำงานแบบ Work-Life Balance หรือ Work-Life Integration ก็สามารถทำงานร่วมกันได้ด้วยเทคนิคเหล่านี้ค่ะ เรื่องของการบริหารเวลาทำงานแล้วก็เวลาส่วนตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันมาอย่างยาวนานเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวโยงแค่เรื่องของการทำงานอย่างเดียว แต่ว่ามันยังเกี่ยวโยงกับเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วก็การใช้ชีวิตของเราด้วยนั่นเองค่ะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ เราจะสามารถแบ่งลักษณะของคนทำงานออกเป็น สอง แบบกว้างๆด้วยกันค่ะ ก็คือแบบที่ชอบ work life balance นะคะ แล้วก็แบบที่เป็น work life integration นั่นเองค่ะ คนทำงานลักษณะแรกนะคะ ก็คือคนทำงานลักษณะแบบ work life balance ค่ะ คนทำงานลักษณะนี้นะคะ จะแยกเวลางานกับเวลาส่วนตัวออกจากกันอย่างชัดเจนค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อย่างเช่นเวลาหลังเลิกงานเนี่ย คนกลุ่มนี้ก็จะไม่มีการมานั่งแบบตอบเมลหลังเลิกงาน หรือนั่งทำงานให้ล่วงหน้าอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเขาจะใช้เวลาตรงนี้เนี่ยไปกับการให้เวลากับครอบครัวนะคะ กับงานอดิเรกหรือว่ากิจกรรมส่วนตัวที่เขาชื่นชอบอยากจะทำค่ะ การที่เขาทำแบบนี้เนี่ยก็เพื่อต้องการที่จะเอาตัวเองเนี่ยออกจากวังวนของการทำงานนั่นเองค่ะ คนทำงานลักษณะที่สองนะคะ ก็คือคนทำงานลักษณะที่เรียกว่า work life integration นั่นเองค่ะ คนทำงานลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นขั้วตรงข้ามกับแบบแรกที่เป็น work life balance เลยนะคะ เพราะว่าคนทำงานลักษณะ work life integration เนี่ยจะเป็นคนที่ทำงานแบบผสมผสานนะคะ ระหว่างเวลาการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตเข้าไว้ด้วยกันค่ะ โดย work life integration นี้นะคะ เป็นที่พูดถึงมากขึ้นในช่วงที่โลกของเราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทั้งในโลกของการทำงานการใช้ชีวิตต่างๆ อย่างรวดเร็วมากขึ้นนั่นเองค่ะ คนทำงานลักษณะนี้นะคะ จะให้คุณค่าที่ผลลัพธ์งานมากกว่ากระบวนการค่ะพอมันมีความยืดหยุ่นในการทำงานมากขึ้น ไม่ต้องเข้าออฟฟิศแบบเดิมแล้วนะคะ มันก็จะไม่ต้องมานั่งหมายเรื่องของเวลาเลิกงานที่ชัดเจนอะไรแบบนั้นแล้วนะคะ คนกลุ่มนี้เนี่ยจะสามารถแบ่งเวลาในการทำงานแล้วก็เวลาใช้ชีวิตเนี่ยได้อย่างลงตัวไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราอาจจะทำงานเสร็จตั้งแต่ช่วงเที่ยงแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เลยอาจจะไปหาอะไรทำสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ไปกิจกรรมไป refresh ตัวเอง แล้วก็ค่อยกลับมาทำงานต่อแบบนี้เป็นต้นค่ะ จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าคนทำงานสองลักษณะนี้เนี่ยค่อนข้างต่างกันอย่างสุดขั้วเลยนะคะ ทีนี้เราในฐานะที่อาจจะเป็นหัวหน้าทีมที่ต้องมีคนทำงานทั้งสองแบบนี้เนี่ยเราจะหาจุดกึ่งกลางให้คนสองคนนี้เนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้ยังไงนะคะ ให้งานมีประสิทธิภาพแล้วทีมเนี่ยก็สามารถทำงานได้อย่าง happy อีกด้วยนะคะ วันนี้ต้นมีเทคนิคมาฝากกันค่ะ ข้อแรกนะคะ ให้วัดผลงานกันที่ผลลัพธ์ค่ะ ไม่ว่าคนทำงานจะเป็นคนทำงานลักษณะไหนนะคะ แต่ว่าเรื่องของผลลัพธ์ของงานเนี่ยก็ใช้วัดผลได้เสมอเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราควรที่จะกำหนดเป้าหมายแล้วก็ deadline ในการทำงานให้กับคนทำงานเหล่านี้นะคะ ให้เขาเนี่ยไปบริหารจัดการงานของตัวเอง เพราะตอนนี้เขาก็รู้แล้วนะคะ ว่าเขาเนี่ยมี deadline วันส่งแบบไหน ทีนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่ทำงานสไตล์แบบ work life balance หรือว่า work life integration เนี่ยทั้งสองคนนี้ก็ต่างมี deadline ที่เหมือนเหมือนกันนะคะ เราในฐานะหัวหน้าก็ให้พื้นที่อิสระของเขาในการบริหารจัดการงานตัวเอง และเราเองก็มาคอยติดตามผล คอยนัดประชุมอัปเดตงานกันเป็นระยะระยะนะคะ ต้นเชื่อว่าเท่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างโอเคมากๆเลยล่ะค่ะ ข้อที่สองค่ะ ให้กำหนดเวลาหลักในการทำงานค่ะ คนทำงานสองลักษณะนี้นะคะ จะมีมุมมองเวลาในการทำงานเนี่ยที่ไม่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยควรจะต้องกำหนดเวลาการทำงานหลักที่ชัดเจนนะคะ เป็นเวลาที่คนสองลักษณะงานนี้นะคะ จะต้องมาทำงานพร้อมๆกันค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ก็จะกำหนดเวลาอยู่ที่ประมาณ สิบโมงจนถึงบ่ายสามค่ะ เพราะว่าเวลานี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นเวลาที่เหมาะสมนะคะ ที่เราจะสามารถโฟกัสกับงานได้อย่างเต็มที่ค่ะ โดยเขาบอกเอาไว้นะคะว่าเวลานี้เนี่ยอยากจะให้คนทำงานทั้งสองลักษณะนี้เนี่ยมีงานอะไรที่ต้องคุยกันตกลงกันติดตามกัน หรือว่ามาอัปเดตกันเนี่ยก็ควรจะทำให้สำเร็จหรือว่าเสร็จตั้งแต่ช่วงเวลาที่เราตกลงเป็นเวลางานหลักร่วมกันตรงนี้เลยนะคะ ส่วนหลังจากนั้นเนี่ยแต่ละคนจะมีไปทำธุระอะไรหรือว่าจะไปเคลียร์งานอื่นๆอะไรเนี่ยก็ค่อยไปทำหลังจากนั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคนลักษณะ work life balance นะคะก็อาจจะเคลียร์งานอื่นๆของตัวเองต่อจนถึงช่วงเวลาเลิกงานนะคะ ส่วนคนที่ทำงานแบบ work life integration นะคะก็อาจจะใช้เวลาแบ่งหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะไปทำธุระส่วนตัวนะคะไปรับลูกเป็นต้นค่ะ แล้วหลังจากนั้นอาจจะค่อยกลับมาทำงานต่อในช่วงดึกช่วงกลางคืนแบบนี้ค่ะ ข้อสามนะคะก็คือการเรียนรู้วิธีการทำงานของอีกฝ่ายค่ะ การที่เราได้เรียนรู้วิธีการทำงานของอีกฝ่ายเนี่ยช่วยให้เราสามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้ดีมากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะนาย A เนี่ยเป็นคนทำงานลักษณะ work life balance นะคะ จะแยกเวลาการทำงานกับเวลาการใช้ชีวิตออกจากกันอย่างชัดเจนนาย A จะตอบเมลเฉพาะช่วงเช้านะคะ แล้วก็ทำงานไปจนหลังเลิกงานเลย แล้วก็กลับมาตอบเมลอีกทีในเช้าวันถัดไปนะคะ ทีนี้ถ้าเราเป็นคนทำงานที่รู้อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะตามงานหรืออัปเดตงานอะไรผ่านอีเมลกับนาย A เนี่ย เราก็ควรจะทำในช่วงเช้าตามวิธีการทำงานของเขานั่นเองค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนทำงานลักษณะ work life integration นะคะ เราต้องทำงานร่วมกับนาย A เนี่ย ที่รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องตอบเมลช่วงเช้าถูกไหมคะอ่ะแต่เราอาจจะเป็นคนที่ต้องทำงานช่วงกลางคืน เราอาจจะอัปเดตงานต่างๆ ที่ต้องทำร่วมกับนาย A เอาไว้ในช่วงกลางคืนนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ทำการ set up อีเมลแล้วก็ส่งไปให้เขาไว้ในช่วงเช้านั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าการที่เราได้พูดคุยหรือว่า feedback กันเยอะๆนะคะ เราก็จะสามารถเรียนรู้วิธีการทำงานของกันและกันได้มากยิ่งขึ้น พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถทำงานเป็นทีม แล้วก็ผลิตงานหรือว่าผลลัพธ์ของงานต่างๆ ร่วมกันออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ความแตกต่างของสไตล์การทำงานไม่ใช่เรื่องน่ากังวลนะคะ ขอแค่เราเข้าใจวิธีการทำงานของอีกฝ่าย หาจุดกึ่งกลางร่วมกันได้ เน้นไปที่ผลลัพธ์ของงานมากกว่าเรื่องของกระบวนการหรือว่าเวลาในการทำงานเนี่ย เท่านี้เนี่ยต้นก็เชื่อว่าเราก็จะสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากในรายการ What's Trending ค่ะ ฝากติดตามนะคะได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด See First นะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Future Trend ค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ